สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้รับพัสดุจากเมืองไทยนะคะ จากกรุงเทพมาที่เดนมาร์กก็ค่าส่งประมาณ 1,580 กว่าบาทนะคะ นี่ก็คือได้ประมาณ 3 กิโลนะคะ นี่คือกระต่ายลูกรักนะคะ พี่ดาวินนะคะ นางจะแบบอยากรู้อยากเห็น นางคงจะได้กลิ่นที่แบบไม่คุ้นชินนะคะ นางก็จะแบบดมๆอย่างนี้ล่ะค่ะ